สวัสดีครับวันนี้พวกเราทีมงานมอไซค์จะมาเหลาข่าว มีข่าวลือออกมาว่าทาง Suzuki เนี่ยกำลังซุ่มพัฒนา GSX-8R มีข่าวลือจากสื่อญี่ปุ่นนะครับออกมาว่าทาง Suzuki เนี่ยกำลังซุ่มพัฒนา GSX-8R โดยใช้เครื่องยนต์นะครับผมพิกัด เจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ซีซี ที่ทางค่ายมีอยู่แล้วนั่นเองนะครับ โดยปีที่แล้วเนี่ยทาง Suzuki ก็ได้เปิดตัว GSX แปด เอส และ V-Strom แปดร้อย ดี อี ออกมา ซึ่งแน่นอนว่ายังขาดโมเดลที่เป็นรถสปอร์ตอยู่นั่นเองนะครับผม ทางสื่อญี่ปุ่นเนี่ยก็ยังคาดการณ์อีกว่ารุ่นต่อไปเนี่ยคงเป็นรถของโมเดลสปอร์ตอย่างแน่นอนนะครับ ตอนนี้นะครับทางค่ายก็ยังไม่ได้ออกมาประกาศอะไร แต่คาดว่ามีความเป็นไปได้สูงเลยทีเดียวนะครับ ที่ทางค่ายเนี่ยจะทำ GSX-8R หรือทำออกมาอาจจะใช้รุ่นอื่นก็ได้นะครับ เราก็ต้องรอดูกันครับว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ครับ หากเป็นเรื่องจริงเนี่ยทางค่ายจะใส่ออปชั่นอะไรมาบ้าง ตัวของตัวรถเนี่ยจะมีความน่าสนใจขนาดไหนนะครับ เรามารอดูเรื่องนี้กันครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราในการทำคลิปในครั้งต่อไปด้วยครับ ผมแมทไอรายงาน